สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลนะทุกท่านเอาสวัสดีด้วย เออสวัสดี นะมาเช็คของกันไหม เช็คก่อนดูดูก่อน มันมีหรือเปล่านะ
สวัสดีครับ
มาดูก่อน
รอครับรอ
ให้ FC ดูหน่อย
สบายดีทุกท่านนะ FC
ให้ FC โชว์ FC หน่อย
มาอยู่ที่ร้านตันกับนะครับผม
ไป
ตันกับ
กับไม่ใช่กับตันเหรอ
เออกับตันเอาตัน ไปบุกครัวเขามีอะไรกันไปมีอะไรเราช่วยไป
ใช่ คือตอนนี้นะทุกท่านนะฮะทีมงานเราก็ บางส่วนไปรับ นะสาวยูนะบางส่วนก็ทำกับข้าวรอ ซึ่งเราก็ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ตั้งแต่ช่วงกลางวันเนาะ ก็มันบุบบับ มันบุบบับอึอะช่วงเย็นเลย
เขามาบ่หรือ
ไม่รู้
มาแล้ว
ไหน
นู่น ข้างหน้าเลย
ไหน
นู่น
โอ้เราตั้งกล้องพอดีเลยบ่นี่
ดี
โอ้เราเหมือนรู้เนาะ
รู้
รถมาพอดีรถสาวยูมาพอดี โอ้โหอ่ะเราจอตรงนี้เลย
ไป
ไปในครัวกันบ่ โอ้โห เฮ้ยในตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอ้สบายดี
สวัสดีเจ้า รอ
โดย
สบายดี สบายดี
เออสบายดีโอ้เหมือน
สบายดีเจ้า
คือหนาวเป็นพิเศษแท้
เออพิเศษเนาะ
ฮะ หนาวกว่าเพื่อนเลยบอก เอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เข้าจักกันเนาะ
ทำท่าให้แล้ว
ฮะโทนมันคุ้นเคยบ่
ไปพ่อมีไปหาบ้าน
ไป
สาวยูมาจากฝั่งสปปลาว
สาวยูบานา
พาไปเยี่ยมพ่อกับแม่
เอา ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดีอะไรกันก่อน
คนยังไม่ได้ไปวัด
บาทเดียวนะ
ไม่ได้เอาอันนี้ไม่ได้มาโดยมาครั้งแรก
ก็กอดแต่มาเลยค่ะ
โอ้
FC นี่เลย
โอ้ FC
เห็นแม่จะบอกเป็นคอมเมนต์ตลอดเลย
มี FC เจอกันโอ้ FC ตัวจริง
FC ตัวจริงนะนี่
เออ
รักค่ะ
จุ๊บ
ถ่ายให้แน่ถ่ายให้แน่
โอ้ โอ้นั่นน่ะ
โอ้ย
เออ
ชอบมากเลย
เปิดตรงไหนพ่อ
เนี่ย
เปิดไฟบ่เปิดไฟแน่เปิดไฟน้ำเนี่ย
เดี๋ยว
เออมีไฟด้วยป่ะ
จริงนะนี่
โอ้ สว่างมากเลยทีนี้
สาวยูบ้านนาครับสาวยู
เออเอา นี่นะถึงขั้นอยากถ่ายรูปนะท่านผู้ชม
อยากรูปอยากถ่ายรูปกับสาวยู
เออ
วินาที
ไม่เห็นถ่ายกับเบาเตโซ่เลย
ประเทศไทย
ซึ่งเราไปฝั่งนู้น
มาเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อมาเลยเด้อ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อ่า
มาได้
ดังๆเด้อลูกเด้อ
แม่บีก็ดีใจเนาะ คนเราติดตามก็เป็น FC อยู่คอมเมนต์ตลอดนะ
ต้นเดือน
บอก
ที่บัตรชั่วคราวมา
อ๋อเหรอ
ในอนาคตอาจจะมาแลกเปลี่ยนคอนเทนต์
แม่
นะทีนี้แจ๋ว
นี่กำลังดูอยู่ครึ่งหนึ่ง ไปเป็นครั้งแรก
ไปไปไปค่ะอ๋อไทโซ่อ้ายอะไรนั่นน่ะ
โอ้หนาวหนาวกว่าเพื่อนครับ
หนาวหนาวหนาว
มันร้อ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 นแล้ว
ค่ะค่ะค่ะมาแล้ว
จะถามความรู้สึก
น้องกันเด้อมีเด็ก
จะถามความรู้สึกเป็นไทยจะถาม
เออเอา
เดี๋ยวผมขอต้องเปิดมา
สายุ
โดย
จะถามความรู้สึกมากตอนนี้
เออเอาไหนๆก็ถ่ายนี่แล้วถามเลย
ไปบางไทโซ่เลยเด้อไปบางไทโซ่กับ FC
เอาโทรศัพท์มา
อยากกลับลาวไหม
เอาตั้งกล้องมาจะได้ถ่ายน้ำกันถามความรู้สึกหน่อย
ตั้งนั่งไหมนั่งไหม
นั่งก็ดี เออเรียนเชิญเชิญเชิญแขกผู้มีเกียรตินั่ง
เก่งก็มีเกือบ
เออ
สาวยูมาถึงแล้ว
พกเนี่ยจะน้อยลูก
เดี๋ยวถ่ายให้
เออมาเดี๋ยวชี้มาดูดี
มือถือนี่ผมดีกว่า
อ่ะ
รุ่นเดียวนะเดียวนะ
เอาเห็นตอนกอดเนาะเห็นให้คนตอนกอดได้ไหมเฮ้ยมาเลยเห็นแต่คนอื่นเลย รักกันนะ
โอเค เออ
ลูกเด้อวันนี้เด้อเออเป็นเอื้อยเป็นน้องกันคู่คนนี่ล่ะไปทางคุณกับแม่กับเบิ่งแต่คลิปสาวยูหันไรบ่เห็นลูกเนาะบ่เห็นกัปตันบ่เห็นลูกก็โยไปทางไหนมา
ครับ
อืม
บางบ่เห็นอีกอาทิตย์หนึงนี่
เน็ต
เมารถไปหาเลยแหละบาทนี่
ข้างนอกผมค่อย
แม่นบ่แม่นบ่
พ่อแม่เป็นห่วงลูกบ่จะมาลูกไปติดลำวงเชยอยู่ฝั่งนู้น
บ่ยังมีสัญญาณ
แม่นบ่แม่ก็เบิ่งแต่ของสาวยูอย่างเดียวแหละแม่ก็ โอ้บ่เห็นลูกเจ้าของเนาะโกโก้ก็บ่เห็นเลยเห็นคลิปเดียวมิดเลย
มิดเลยบ่
โอ้ยบ่แม่นแบบนี้ว่ะ
เออที่ไหนได้ยองนาอันเวทีอยู่
แต่บ้านเราไปจักหน้าเวที
หน้าลำโพงอยู่
หมอว่ะทางแม่ทางพี่เลยเป็นทุกข์ทางคุณเลยเฮฮา
ไปเห็นบุญบ้านในเกียวอ้าวอันสาวยุจะอยู่ใกล้เคียงก็ยังบ่เห็นอันเขาเจ้าจัดแบบนั้นน่ะเนาะ
เออ
โอ้
มื้อนั้นไปงานบุญบุญแจกเข้านะ
อืม
ไปถือมือพอดี
อย่าลืมไปหาเมบาวไทโซ่ด้วย FC ตัวยงคือกันเนี่ยที่น้อยก็จะกดไลค์กดแชร์ให้ได้อันไหน เพื่อนท่านก็ติดตามตลอดนะลูก
เจ้าหาแม่แต่โซ่เจ้าก็สิแยกบอกว่าอันไหนแม่พี่อันไหนแม่พี่
เดียวได้เลยเคลื่อนหมดเลย
ไปถอดรูปกันมาเลย
แมนแมนแมนต้องอธิบายอีกอย่าลืมไปหาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เนี่ย
เราก็ตามสบาย
เอ้ายังไม่ถามเลย
เดี๋ยวคลิปต่อไปดีกว่า
เหรอ
ที่ที่เลย
อ๋อ
จะเป็นแล้ว
เอาโอเคโอ้โห
เดี๋ยวเราก็จะเชิญพี่สาวนุไปที่หน้าร้าน
FC ตัวยง
โอเคยัง
FC ตัวยงค่ะอ่ะไปลูกมาเลย
เดี๋ยวไปหน้าร้านพี่อีกเพราะว่าพี่สาวนุยังไม่เห็นร้านพี่อีกแบบ
อยากเอาเครื่องมา
ระบุได้เอาครัว
ชัด
โอ้ยยังสิมาดูยังสิมาดู
อันมันหลาย
ๆ
ฮะอะไร อะไร งู
ตามรักษาอยู่บ่งูหันบ่
โอ้
งู
มาเลยเหรอ
โอ้ สาวยูโชคโชค แสดงว่ามากับโชคนั่นนี่ เออ เอา นี่เจองูนิดหน่อยนะท่านผู้ชม
เฮ้ย คือไปแบบนั้นมันมาตอดป่ะ
งูค่ะ
บ่จักคือกัน จักงูหยัง
อุ้ย ไม่ใช่หลอด
ตกใจฮอดหลอดเนาะ ไป ไป ไป
สาวยูมากับงู ท่านผู้ชม
นี่ไม่ใช่ซอง
เอา
ครับผม
เจองูนะสิงูน้ำครับ
เจองู
งูน้ำ
งูน้ำ
งูน้ำไม่มีพิษไม่มีภัย
รับพี่สาว
งูต้อนรับสาวยู
งูไม่มีพิษ แสดงว่างูมาเป็นมิตร
มาเป็นมิตรสิ
งูนี่มาเป็นมิตร
แม่น
งูไม่มีพิษ อันนี้งูบ่นี่
ค่ะ
เปรียบเสมือนงูบ่
แม่น
ถ้าอยู่ลาวเนี่ย เขาเจ้าก็เชื่อเด้ ถ้าเห็นงูแล้วถือว่ามีโชค
เออ
บ้านเฮาก็โชคคือกัน
คือกันวะ
คือกัน
วินาทีสำคัญครับ พี่สาวยูมาถึงปุ๊บ งูออกมาเลย
นะ โอ้ ใหม่แล้วเหรอ
ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องเลย ชื่อหัวข้อแล้ว
แต่ว่าเป็นงูไม่มีพิษเนาะ
โอ้
สื่อความหมายได้ก็คือว่าไม่มีพิษไม่มีภัย
แม่น
คนที่มาถึงเนี่ย
เพราะเป็นงูน้ำเนาะ มันมีพิษภัยอย่างนี้ แสดงว่าต้อนรับสาวยูเลย มาอย่างเป็นมิตรเลยลูก
ครับผม
ล่าสุดเจองูนะฮะทุกท่าน
ค่ะ
สาวยูมาพร้อมกับงู
แม่ยังไม่อยากคิดถึง
มาแล้ว
ยัง ยัง ยัง
ชื่อเพิ่น เพิ่นสิบอกว่าชื่อไอ้เพิ่น ช่องเพิ่น เพิ่นบอกว่าสวยสุด สวยสุดในบ้าน ชื่อเพิ่น
บอกว่าขึ้นชื่อตัวนึง ตัวงวดนี่ขึ้นชื่อตัวนึง ตัวเฟซตัวนี้หัน ของติดตามสาวยูนี่ขึ้นชื่อตัวนึง มีเห็นอยู่ละบ้านแม่คอมเมนต์อยู่ตลอดละว่า
หล่อสุดนะของพ่อนะกัปตัน
อ๋อ หล่อสุดใช่ไหมครับ โอ้ หล่อสุด
หล่อสุดของพ่อนะ
มีสวยสุดกับหล่อสุด
โอ้
สวยสุดกับหล่อสุดในบ้านเลย
ทำให้ไง ทำเองไม่เป็นเนี่ย หลานมันทำ
ไปไปไปลูก เต็มที่เลยลูกเด้อ
ชื่อหล่อสุด
คือว่าคิดว่าบ้าน
อะไร
ใช่ ใช่
โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ย ไป พี่สาวยูเชิญครับเชิญ
อ่ะ ไป ไปไปค่ะ
เชิญ
ไป
แต่ว่า FC ทุกคนใช่ไหม
ครับผม
FC ทุกคนเป็นเอื้อยน้องหมดล่ะเด้อ อ่ะ ไปไปลูก
อ่ะ ทุกท่านก็
แจ้งเลยนอนพี่เลยละมื้อนี้
เอ้ยน้องพี่ก็ได้ บ่มีปัญหา
เฮ้ย ระวังใบไม้
ไม่ได้ตกใจเลย ทำอะไรนะ ทำอะไรกันนะ
อยู่ลาวหนาวบ่ สาวยูหนาวบ่
อยู่ลาวแฮงหนาวกว่าอยู่นี่
บ่ โอ้
แต่ว่าแปะ สาวยูแปะอยู่มาเห็น
มาอยู่นี่คือฮ้อนแต่นะ
โอ้ย
ผมก็ว่าอยู่ ลงจากรถแล้วมันหนาวหรือเปล่า
มันจะได้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่
เจ้าทำสักคืนนี่เอาซะน่ากลัวเชียว
กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไปญี่ปุ่น ไป
ผมว่าไม่เกินชั่วโมงอ่ะ ดูท่าทางนั้นน่าจะถอดทิ้งอ่ะ
น่าจะน็อกอ่ะ
เหงื่อออกแล้ว เหงื่อออกแล้ว
คืออากาศมันไม่ได้หนาวทุกท่าน มันออกร้อนๆ ด้วยซ้ำ
บ่เห็นเพิ่นไปอันสองครั้งละ
เดี๋ยว
เออ
มันไม่มี มันยังไงอ่ะ
มันไม่มีปัจจัย พูดไปเลย
ปัจจัย
เออ พูดไปเลยตรงๆ
ไปมันไม่มีปัจจัยอ่ะ โอเคนะครับผมนะ ไป เราไปต่อ
ไป
มาชมบ้านค่อยก่อนก็ได้
เออ เอาไปชมชม